วันฉัตรมงคล วันสำคัญของคนไทย ใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารรัชกาลที่ 10 4 พฤษภาคม วันฉัตรมงคล เป็นวันสำคัญที่พสกนิกรชาวไทย รำลึกถึงพระราชพิธีบรมราชาภิเษก ซึ่งพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษก เสด็จขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์ลำดับที่ 10 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์และราชอาณาจักรไทยอย่างสมบูรณ์ตามโบราณราชประเพณี เมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก เมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงได้รับการทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายเครื่องราชกกุธภัณฑ์และเครื่องราชูปโภคต่างๆ เครื่องราชกกุธภัณฑ์หมายถึง เครื่องหมายแห่งความเป็นพระราชาธิบดี ประกอบด้วย พระมหาเศวตฉัตร พระมหาพิชัยมงกุฎ พระแสงคันชัยศรี ธารพระกร วาลวิชนี และฉลองพระบาทเชิงงอน พระมหาเศวตฉัตรเป็นฉัตรเก้าชั้น หุ้มผ้าขาวมีระบายสามชั้น ขลิบทองแผ่ลวดมียอด ชั้นล่างสุดห้อยอุบะจำปาทอง พระมหาพิชัยมงกุฎทำด้วยทองลงยา ประดับเพชร พระแสงคันชัยศรีเป็นพระแสงราชศัสตราวุธ ประจำพระองค์พระมหากษัตริย์ ด้ามและฝักทำด้วยทองลงยาประดับอัญมณี ธารพระกรทำด้วยไม้ชัยพฤกษ์ปิดทอง หัวและส้นเป็นเหล็กคร่ำลายทอง ที่สุดส้นเป็นส้อมสามง่าม วาลวิชนี ลักษณะเป็นพัดใบตาลที่ใบตาลปิดทองทั้งสองด้าน ขอบขลิบทองคำ ด้ามทำด้วยทองลงยาคู่กับพระแส้จามรี และฉลองพระบาทเชิงงอน ทำด้วยทองคำลงยาราชาวดีฝังเพชร ด้วยพระราชปณิธานอันแน่วแน่ในการปฏิบัติพระราชกรณียกิจ บำบัดทุกข์ บำรุงสุขให้แก่พสกนิกร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระปฐมบรมราชโองการแก่ปวงชนชาวไทย เราจะสืบสาน รักษา และต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป และทรงตั้งพระราชสัตยาธิษฐาน จะทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจปกครองราชอาณาจักรไทย โดยทศพิธราชธรรมจริยา ภาพพระราชพิธีบรมราชาภิเษกทุกช่วงเวลายังคงเป็นภาพแห่งความประทับใจและปลื้มปิติในหัวใจของชาวไทยทั้งแผ่นดิน ในโอกาสมหามงคลสมัย วันฉัตรมงคล วันที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2563 ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน สถิตเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้าของปวงประชาตราบกาลนาน ลุดิถีดำรงมงคลฉัตร องค์กษัตริย์ วชิรเกล้าครองสมัย คราบรมราชาภิเษก เอกองค์ไทย ราชแซ่สองก้องไกลในปฐพี ทรงสืบสานรักษาและต่อยอด ทรงสืบทอดพระชนกนาถเพื่อสุขศรี ครองแผ่นดินโดยธรรมตามภูมี พสกนิกรภักดีพระราชา ฉัตรมงคล ฉัตรชาติ ฉัตรเกษม ไทยอิ่มเอมเปรมขวัญกันทั่วหล้า สำนึกในพระมหากรุณา ถวายบังคมทั่วหน้าจงรักเทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ชมัยภร บางคมบาง ศิลปินแห่งชาติ ประพันธ์